สวัสดีนะทุกคน
ทุกค น ใครคิดว่าคนทีมของคนไหนเท่กว่ากันเนคุงกด1ทีมเขียวฟ้า ทีม Mindy กด2ทีม ชมพู ชมพูเหลือง
Bro มันดีทีมเราดีกว่าอยู่แล้ว
ชมพูไฟ
สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาในChampions Ultimate Rebirth Champions Ultimate นะทุกคน ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำ
แล้ว
quest ทั้งหมด ก็เหลือแค่สร้าง Wooden Bridge แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปด่านต่อไป
ฉันทำแล้ว
นี่ แล้วคลิปที่แล้วแล้วก็คลิกขวาเราก็ quest ที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็แค่สร้างสะพาน ซึ่งPrestige เราก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะก็เหลือแค่ grave ก็เดี๋ยวเรารีบไปเอา
นี่นะทุกคน
grave กัน
เอา rebirth โอเคเราจะ rebirth นะ
ทุกคนก็อย่าลืม
เฮ้ยลืมเปิด auto click นะ
ไม่เป็นไรมินดี้ถ้าสแปมก็ได้
โอ้ ย
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแค่ลองกดรัวๆดิ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด
แล้ว
subscribe นะ เดี๋ยวพ่อจะรีบไปเก็บพวก grave แล้วก็โอเคได้มาแล้ว เดี๋ยวรีบวาไปที่Kingdom แล้วก็จะปลดล็อกสะพาน นี่เจอกันที่เมืองเจอกันที่ด่านต่อไปนะมินดี้โอเค เดี๋ยวเราไปก่อน โอเคทุกคนครบหมดแล้ว แล้วอย่างหนึ่งที่เราได้มาคลิปที่เรานะทุกคน ซึ่งรางวัลนี้insane มาก ก็คือ Rebirth 5 หรือ 6 หรือ 8 หรืออะไรเราไม่รู้แต่ว่าเราได้ Royal Aura Dice นะทุกคน ซึ่งดูดิมินดี้ถ้าเกิดเธอ Rebirth 50 ล้านรอบอะเธอจะได้ Royal Aura Dice นะ ซึ่ง OP มากเลย
อะไรพูดอะไร
โย ดูดิ sheesh เราสุ่มแล้วขอลองนะทุกคน
ดูดิทุกคนขนาดตอนนี้ยังไม่ได้
ขอลอง yes yo
อะไร
Aura เรา
ออร่าเธอเท่าไหร่
sheesh โอเคมันเด้มันเด้มาอยู่
เอาออร่าเธอเท่าไหร่
1 ใน 50,000
ขอดูหน่อย
มาดิมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวมาไหนเธอมาหาฉัน
มาตรงนี้มาตรงนี้ดูดิออร่าเราออร่าเรามันเหมือนเป็นเวลาหรืออะไรเนี่ยแหละ ก็ไป
เอามาดูดิเฮ้ยนะคุยอย่าเพิ่งโชว์ก่อน
เราไปปลดล็อกด่านต่อไปนะทุกคน โอเค โอเคมาโชว์ออร่าโชว์ออร่า
โชว์ก่อน
โอเค ก็ออร่าเราก็เป็นแบบนี้นะ
Scientist
ออร่าเราก็แนวแบบเวลาอะไรแบบเนี้ย
เวลาขอดูหน่อยขอดูหน่อยเนี่ย
ออร่าเธอ อันนี้
มันคือ zigzag
ของเธอก็แนวแบบโลอะ
zigzag puzzle อ่ะทุกคน
เออ ก็ อันนี้เรามาถึงแล้ว important หา 6 light switch แล้วก็ช่วยคนในเมืองเพื่อที่จะ restore electricity โอเคทุกคนก็คือเราต้องหา light switch 6 อัน เราต้องหาปุ่มไฟ 6 อัน เพื่อที่จะช่วยคนในเมืองซ่อมไฟนะทุกคนก็ดูเหมือนว่าไฟพังก็เราต้องหาปุ่มไฟ 6 อัน เพื่อที่จะ เออ ก็น่าจะนี่มั้ง เออ ใช่ใช่น่าจะนี่มั้งไม่แน่ใจ เราต้องหาไฟ 6 อันเพื่อที่จะ ช่วยพาไฟฟ้ากลับมาที่เมืองนะทุกคนก็ที่นี่ในเมือง city คือแบบว้าว มี cinema กับ
โอเคทุกคนใกล้แล้ว
arcade
7
ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นเค้ก
7อ๋อ คือมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อใช่ daily reward โยเฮ้ยเขียนอีกหนึ่งวัน
ทุกคนดูดิ
อันนี้เราได้อะไรมา เราได้น้ำยาหรือว่าอะไร แต่ว่า fruit chest potion chest เป็น mythic ระดับ mythic เลยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราต้อง 51
มี map item
million
โอเค โอเค เดี๋ยวไปสุ่มไข่ก่อนก็แล้วกันเราอยากรู้ไข่อันนี้ดีหรือเปล่า
50 million million 50 million
ต้องเปิดตำนานด้วยเหรอ โอเค โอเค อันนี้ดีปะ
ไม่รู้น่ะ นี่นะทุกคนเราเหลือครึ่งนึงเองอ่ะ
ดีอยู่มั้ง นั้นอะไรอะโย นี้อะไรอะ
มีสติ๊กกัน
ต้องหาไฟหกอันมั้ง
โอ้ ยกูมี
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ซ่อมแซมยังไงอะอันนี้ต้องกดยังไงลองซ่อมแซมจะดูใหม่ก่อน ก็คือต้องหาหลอดไฟหกอัน เอ้ยหมายถึงปุ่มไฟหกอัน แล้วก็ช่วยคนในเมืองซ่อมไฟ โอเค ก็คืออันนี้ปะอ๋อ อันนี้หีบเหรอ
เราไปอัปเกรดกันทุกคน ไม่รู้อัปเกรดเองเปล่า
โอเค โอเค อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลืมไปอย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอัปเกรด เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มปุ่ม rebirth เราจะได้ rebirth เร็วขึ้น อันนี้ต้อง rebirth 300 ล้านครั้งก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
มาดู
แต่ว่าเออไหนๆก็ได้เดี๋ยวเราจะพยายามเอาตำนาน โย่ตำนาน1ใน2,000เลยเหรอชีชแต่ว่าทุกคนเมื่อวานตอนที่เราสุ่มไข่ที่
เรามากัน
Kingdom อะเราได้ตัวนี้มานะทุกคน ซึ่งเป็น mythic ตัวแรกของเรา ก็เท่ดี ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก็เท่ดีแต่ว่ามันแบบไฟมันแสงสว่างเกินไปหน่อยอ่ะ ก็อันนี้ก็ mythic อันแรกที่เราได้มาแล้วก็โชคดีแล้วก็ได้
อะไรแสงสว่าง แล้วคงสี่ตัวยังไงอะ
จะเพิ่มนี้อะไรอ่ะเด้
เพิ่มสี่ตัวยังไงอะ
สี่ตัวคืออะไร
เข้ามาสี่ตัว
อ๋อเพิ่มมาสี่ตัวเหรอ เธอต้องไปที่อัปเกรดอะไปที่เครื่องอัปเกรดอะมันดิเออใช่เดี๋ยวเราไปที่เครื่องอัปเกรดดีกว่า
โอเคแล้วก็อะไรอะ
เดี๋ยวเรารีบเพิ่มคลิก
แล้วก็ เพิ่มสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ยเนาะ
เธอต้องเพิ่ม ไม่ไม่ไม่มันที่มาคืนนี้ เธอต้องเพิ่ม pet equip อะอันนี้ pet equip เราตันยัง โอเคตันแล้ว อันนี้เราต้อง more wood hash speed aura luck epic click luck multiplier แล้วก็น่าจะต้องโฟกัสไปที่
โอ้โหแพง มากเลย
rebirth button นะเพราะว่านั้นดีสุดละก็เดี๋ยวรีบ rebirth กันแล้วกัน โอเค เออใช่เราไหนๆก็แล้วเราน่าจะใช้น้ำยาสอง
เราไปทำเป็นทางกัน
โอเค เดี๋ยวรีบๆ rebirth กันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพยายามเอาเพชรมาอัปเกรด rebirth นี่ถ้า rebirth เสร็จยังอ่ะ50 ล้านครั้งยัง
เราแป๊บนึงยังไม่เสร็จ
โอเค เดี๋ยวเรารีบ rebirth อันนี้ต้องใช้เท่าไหร่นะให้เราดูก่อน300 ล้าน โอเค
ดู ดิ
เดี๋ยวมันดีถ้าได้ขนมปัง ดีดีดี
อะไรขนมปังอะไร
ก็ขนมปังไง 15 มิโอ15
ไอ้ขนมปังอะไร
mil toast อะ <laughs> ไม่ใช่ toast โอเค โอเค เดี๋ยวดูก่อน achievement พวกเนี้ย OP มาก
เฮ้ยแล้วคงดูดิ อันนี้เก่งกว่าแล้ว
ดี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  กระเป๋าเธอโล่งดีนำดี เธอ
ใช่แล้วทำไม
นี่กระเป๋าเธอโล่งดีอ่ะ
แล้วทำไม
พูดจริง กระเป๋าเธอโล่งดี
แล้วทำไม
เราก็กระเป๋าเธอโล่งดี โอเคเดี๋ยวรีบกดเพจ นี่เธอปลดล็อกด้านออกไปยังขอดูหน่อย เธอต้อง rebirth 50 ล้านครั้งอะ rebirth ไป
ใช่ไงเราทำอยู่
rebirth ไปเลย
จูริว
แล้วเธอได้ไปอัปเกรดปุ่ม rebirth ยังไงดิ โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดปุ่ม rebirth นะทุกคนโย่เราก็ rebirth ได้1 ล้านครั้งละ ก็ใช้เวลาอยู่ละ ไปอัปเกรดปุ่ม rebirth ดิมดิ
ดูดิ
โอเคเดี๋ยวเรา
1 million
ฟาร์มเพชร ก็ใช้เวลานานอยู่นะในการได้หนึ่งแบบในการกดอันเนี้ยแบบมันสแปมไม่ได้อะ ก็ตำนานก็ rare กว่าที่คิดนะทุกคนตำนานก็ rare กว่าที่คิดแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวสำหรับ ตอนนี้เราคิดว่าเราจะให้ทีมเราเต็มไปด้วย toast นะก็เดี๋ยวพอรีบมาสุ่มกันนะทุกคนแล้วถ้าเกิดเราโชคดีเราก็จะได้ตำนาน ที่โฟกัสไปที่ rebirth ก่อนนะแล้วก็ค่อยสัตว์เลี้ยง
รู้แล้ว
โอเค ปุ่ม rebirth อะตรงนั้นน่าจะ speed up มาก โอเค เราจะได้ตำนานหรือเปล่า ก็น่าจะไม่ได้หรืออาจจะโชคดีแล้วก็ได้นะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวเราสแปม ไข่ก่อน เอาไหนๆก็ละเราได้แต่อันนี้ก็ดีอยู่มั้งแต่ว่า อันนี้ตั้งออกไป 750 เพชร ถ้าเกิดเราปลดล็อก Trading Plaza ได้ก็จะดีนะทุกคนก็ไว้คลิปหน้าก็แล้วกันเรื่อง Trading Plaza แต่ว่าตอนนี้เราต้องเก็บผลไม้ก่อนหรือเปล่า
เนี่ย
เราไม่เก็บผลไม้ก่อนก็แล้วกัน ก็นี้เราทำ damage ประมาณ 15 ก็น่าจะเร็วขึ้นนะ ไปดูก่อน น่าจะเร็วขึ้นหลายเท่ามั้ง เออสองช็อตสองช็อต มันก็ได้ wood เร็วขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเรารีบมากดเก็บตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวไป spin wheel พยายามเอา อะไรดีอะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเรามีออร่าที่ดีแล้วไง เดี๋ยวพอไปดูก็ shop Auto Clicker Game Pass ก็จะดีเพราะว่า จะคลิกเร็วขึ้นนะทุกคนแต่ว่า Magic Egg คืออะไรอะ Give your chance to drop crafted pet ก็คือแบบมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ toxic pet หรือไม่ก็ golden pet เยอะขึ้นมั้งไม่รู้อะ แล้วก็ Shiny Hunter โอเคก็ game pass ที่เราจะใช้ ticket เก็บก็น่าจะ VIP นะ VIP เออ แล้วก็ extra egg extra egg ไม่แน่ใจอะเพิ่มมาแค่หนึ่งไข่ ก็ไหนๆก็แล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจที่เมืองแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะต้องหาปุ่มไฟตรงไหนบ้าง โอเค ปุ่มไฟนี่ปะ
ไอเบิร์ดมาแบบ
อ๋อ
หลายรอบมาก
โอเค โอเค อ๋อ ต้องซ่อมปุ่มไฟ โอเคเข้าใจละ ต้องซ่อมปุ่มไฟ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้ buff หรืออะไร แต่ว่าต้องซ่อมปุ่มไฟ ก็อย่างแรกต้อง rebirth 300 ครั้งใช้น้ำยา 10 อัน โอเค โอเค อันนี้ Kingdom Chest ก็น่าจะดีนะ
Open Shield King
น่าจะดีนะ Kingdom Chest ถ้าเรื่องอย่างแรกเรามา rebirth กันละกัน
เออ
เราจะได้ปลดล็อกถ้ำเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่จะ boost เราได้
ทุกคน คือตอนนี้เราใกล้แล้วแบบครึ่งหนึ่งอะแต่แบบอันนี้น้อยมากเลยอะเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ไหมบ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยวเราสแปมก็ใกล้ถึง 100 rebirth แล้ว เดี๋ยวดูก่อนตรง rewards achievement ว่าอันนี้อันต่อไป rebirth 250 ครั้ง บวก hatch speed กับ luck multiplier ซึ่งดี อันนี้ก็ดีนะ void aura dice แล้วก็ collector อันนี้ falling star เราไม่รู้นะว่าเราจะอัปเกรดขวานทำไม แต่ว่า ตอนนี้เราคิดว่าควรอัปเกรดขวานนะ ไม่รู้อันนี้คืออะไร copy the start of the best app เดี๋ยวนะ ดูก่อนดูก่อน ก็คือใช้25 aura dice โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะทุกคนว่าเดี๋ยวไปสุ่มประมาณ 25 รอบจนกว่าจะเสร็จสิ้น อันนี้รอบที่หนึ่งแล้ว อันนี้รอบที่สองโอเคโอเคนี่รอบที่สามมั้งนี่สี่มีหีบตรงนั้นเหรอยังไม่เก็บออกไม่มีไม่มี
นี่หันพัดลมไปเป่าผมด้วยนะ
ก็ทุกคน Bubble Gum Simulator Infinite ก็ใกล้ release แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นเกมนั้นแต่ว่าสำหรับตอนนี้
นั่นนั่น นั่นในคุณเขามีแล้วนู่นน่ะเขามีตัวนู้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะพยายามปลดล็อกด่านต่อไปก่อนนะทุกคน ก็ต้องไปซ่อมปุ่มไฟ 6 อัน เพื่อที่จะได้รางวัลหรืออะไรนั่นแหละนะทุกคนซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นี่คืออะไร Black Hole Aura Bro อันนี้น่าจะดีสุดละ Best Aura Roll อ๋อเออ อันนี้น่าจะดีสุดละ Black Hole Aura 334 luck เอ้ย yo bro 125 luck เลยเหรอดีเยอะเยอะเยอะ Yo sheesh
ทาคิ
โอเค เดี๋ยวเราสุ่มแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู อ๋อ ใช่มันไม่หยุด bro เราลืมไปแต่ว่า อันนี้ก็เมืองแบบมืดมากเลยนะทุกคน พูดจริงๆ เมืองมืดมาก ไฟน่าจะพังอะทุกคนแต่ว่า นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วอีก5รอบนะเนี่ย เราต้อง improve สัตว์เลี้ยงเราอะเราต้องเพิ่มแบบให้ทีมเราดีกว่านี้ เพราะเรามาถึงด่านเมืองแล้วไงทุกคนเราทุกอย่างเริ่มช้าลง ก็ไม่เชิงว่าช้าลงแต่ว่าเดี๋ยวดู ใช้น้ำยา1 skyscrapers แต่ก็คือ ต้องสุ่มตำนานหนึ่งรอบ rebirth 300 ล้านรอบ ใช้ aura dice ซึ่งเราทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ใช้ potion 10 อันก็ง่ายอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราพยายามจะเอาตำนานกันเถอะ 0.18 เลยเหรอ Yo bro รู้สึกเปอร์เซ็นต์เริ่มน้อยนะแต่ว่าก็คิดว่าตอนนี้ที่ง่ายสุดแล้วคือเอาตำนานแล้วก็น้ำยาแล้วก็ rebirth นะทุกคนแต่ที่ยากสุดอะคือเอาตำนานนั่นแหละ เดี๋ยวน้ำยาจะเก็บไว้ที่หลังสุดก็แล้วกัน อ๋อใช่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 เรา เดี๋ยว rebirth ไปก่อน เดี๋ยว rebirth ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอน rebirth อยู่นะทุกคน อย่างหนึ่งที่เราอยากได้จริงๆคือ auto rebirth เพราะมันจะช่วยมากเลย อย่างหนึ่ง ตัวอัปเกรดก่อน เพิ่มโชคก็ดีนะทุกคน เพิ่มโชคก็ดี เพิ่มโชคดี Epic clicks more wood hatch speed ไม่รู้ว่าแต่เราจะเพิ่ม hatch speed โอเค ก็เราก็สุ่มไข่ได้เร็วขึ้นแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวไปลองสุ่มไข่ เพราะถ้าเกิดเราได้ตำนานจากไข่นี้จะดีมาก ก็รู้สึกสุ่มไข่ได้เร็วขึ้นนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ก็เร็วขึ้นนะทุกคน ก็ไม่เชิงว่าเปลืองเพชรแต่ว่า Luck multiplier ก็จะดี ถ้าเกิดเราปลดล็อก Trading Plaza ได้ก็น่าจะดีนะ เราก็สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงที่นั่นแต่เราไม่รู้ว่า currency อะไรสำหรับอันนั้น อันนี้เราซ่อม light switch อันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เราไปที่ index อันนี้ reward อีกสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัว จะได้อันนี้ห้าโชคเพิ่มขึ้น โอเคก็ดีแหละก็ดีแหละ เดี๋ยวดู item ก่อนแล้วกัน มีอยู่ตัวอยู่49 อัน ถ้าเกิดเราได้ exclusive egg ก็จะดีมากเลยนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรตัว exclusive egg น่าจะมี value อยู่เยอะนั่นแหละ เราก็ไม่อยากสุ่มเพราะเปลืองตั๋วนะทุกคนแต่ เราก็ไม่รู้วิธีการได้ ticket เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่นะ2เพชร equip extra เลยเหรอ ดีมากเลยนะเนี่ย ก็ rebirth ก็ช้าลงอะทุกคน อย่างหนึ่งที่เราขัดใจคือ rebirth ช้าลง นั่นแหละทำไมพวกเราต้อง ต้องมี เสลี่ยงที่ดีกว่านี้ ไปดูก่อนมี better auto roll คืออะไร อ๋อ โอเคก็เดี๋ยวคิดว่าสำหรับตอนนี้ก็พยายามจะเอา ตำนานของไข่นี้ก็แล้วกันมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ก็คงต้อง AFK มั้งไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย ก็ overall ก็ยากอยู่นะเนี่ยทุกคน